คนที่สองว่าไงเพื่อนคนที่สองว่าไง คนที่สองปั๊บปฏิเสธไปอีกหนึ่งคน คนที่สามว่าไง ปั๊บลองดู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  สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่มาแล้ว
สวัสดีค่ะ พี่เข้ม
เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นคนไทยใช่ไหม
เป็นคนไทยค่ะเป็นคนไทยหน้าเหมือนคนไทยไหมคะ
อ๋อ โอเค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  เหมือน
สวัสดีค่ะพี่เข้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไหว้พระครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ค่ะ พอยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพอแล้วมั้งพอยังคะ พอยัง
หนูชื่อบิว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 ชื่อบิวเหรอครับ
นี้ได้ไหว้ตาหนึ่งใช่ไหม ใช่ค่ะหนูชื่อบิวค่ะพี่เข้มใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราเคย PK ด้วยกันปะ
ไม่เคยไม่เคยอันนี้ครั้งแรกค่ะครั้งแรกไม่เคยเจอ
มาเลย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  บิวเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนใต้ครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าบอกว่าคนใต้เหมือนกันนะ เธอเขาเป็นดาราเอาพี่เป็นดาราเอาจริงปะเนี่ย หวิ
เนี่ยเห็นไหม
เป็นดาราเหรอ
ชอบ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 พี่เป็นดารา
แสดงเรื่องอะไรเหรอคะล่าสุดเรื่องอะไรอะคะหนูจะได้ไปดู วิพี่เขามาแล้วพี่คุณสอนนะคะ
ชอบชอบชอบเอาอีกเอาอีกเอาอีก จะน่าเกลียดไหมถ้าเกิดจะถามอายุ <coughs> เราจะได้แบบใช้ศัพท์จับ
ได้ค่ะให้หนูทายพี่เหรอหรือพี่ทายหนู
ตาม
ทายหนูเหรอหรือให้หนูทายพี่คะ
ใช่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 เออเออให้เธอบอกอายุสิ
ว้าย
เอา
ขอคะแนน ขอบคุณค่ะพี่ต้นอายุเหรอหนูว่า28อะ
ฮะ
28ค่ะ
อ่ะ28ถ้าเท่ากันนะเราเพื่อนกัน
ไม่หนูว่า24ค่ะ หนูว่า24หมายถึงหนูว่าถ้าอายุพี่28
เอา อ๋อถูกถูกถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ไหนก็ อ้าวถูกด้วยเหรอคะ
ถูกเก่งมากอีกไม่กี่วัน28แล้วจะได้28กับเขาสักที
อ๋อ 28หลายรอบแล้ว
ใช่ใช่
รู้จักพี่ไก่ไหม ไม่
ไก่ห้วยล่องกล่องห้วยไร่ไก่ห้วยล่องกล่องห้วยไร่อ่ะใช่
เอ้ยถูกแล้ว
อยู่จังหวัดอะไรถามได้ไหมครับ
ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับผม
แต่ว่าเป็นคนใต้อุ้ยอุ้ย่
ใช
เราสู้ว่ะเราสู้ว่ะ
อ๋อ พี่ขอหกชิปหกชิปหกชิปไก่วลาหยุด ถามหนูหรือถามพี่เขาคะ
นั่นน่ะสิ
อ่ะ ขอบคุณค่ะพี่ พี่เข้มเสียงหายอ่ะพี่เข้ม
ไปเข้มบังมือเหรอมือบังเหรอ
ได้ตะกี้มือเธอบังอ่ะพี่เขาพี่เข้มมีคนถามว่า
ครับ
รู้จักพี่ไก่วรายุทธไหมคะ
รู้จักครับรู้จักกันครับ
รู้จักครับพี่ต้นอยู่ช่อง7ปะมีคนถามอยู่ช่อง7ปะคะ
โอ้ตำรวจ ตำรวจอะ คุยโทรศัพท์เออใช่ใช่หมายถึงว่าพี่ไก่อะเหรอหมายถึงพี่ไก่หรือพี่คือเรือเข้ม
เข้มอะค่ะพี่เข้มพี่ โอ้พี่มีคะแนนคูณ2นะคะ
ถามเข้มใช่ไหมว่าอยู่ช่อง7หรือว่าถามว่าพี่ไก่
ใช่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 มีคนถามมีคนถาม
พี่ไก่ ใช่ครับเข้มเคยอยู่ช่อง7ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ทำไมเสียงน่ารักจังเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่โบ เสียงวิววิวน่ารักมากเลยครับ
โอ้โห อยู่กับใครอะคะอยู่ข้างๆนี่เป็นข้างๆนี่เป็นนั่งอยู่กับใครอะคะ
พี่สาวครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
แล้วก็พี่สาว ตัวเล็กอีกคนหนึ่งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ น่ารัก
ทุ่มไปเลยเสียทุ่มไปเลยเสีย ถ้าเสียงมาขนาดนี้แล้วเสียจัดไปซะ หนักๆเลยเสีย
<laughs> อ่า
อ๋อ
อ่าพี่ต้นขอบคุณนะ
ร้ายนะ ไม่ร้ายหรอกอุ้ยเสียงน่ารักจริงๆ
อ๋อ
ทุกคนได้ยินใช่ไหมเมื่อกี้ แบบเสียงอ้อนแบบน่ารักมากอะ
เสียงเห็นของขวัญนะคะ
หรอเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปส่งของขวัญให้เขาหน่อยสิ เราอยากได้ยินเสียงนั้นอีกอะ แกเร็วๆแกไปส่งของขวัญให้เขาหน่อยสิเราอยากได้ยินเสียงนั้นอีกครั้งหนึ่งได้ไหมแกไปเร็ว
เฮ้ย พอละ สรุปพี่เป็นดาราจริงๆใช่ไหมคะ
ๆเป็นดาราแต่ยังไม่ตกอับนะยังมีงานอยู่แต่แค่แบบว่าว่างแล้วเลย
ไม่เรื่องล่าสุดเรื่องไหนเดี๋ยวหนูจะไปดูเลยหนูจะไปดูเลย7 ตอนรวดอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอะไรคะ จริงๆใช่ล่าสุดล่าสุด
ล่าสุดเหรอ ล่าสุดเมืองแก้วเมืองแก้วเมืองแก้วกำลัง on air ทุกวันพฤหัสเอ้ยพุธพฤหัสทางช่อง7
อ่า อ่าพี่ๆไปดูกันนะคะ เลือกอะไรล่องแก้วนะคะ
เออใช่ เออเมืองแก้วดีกว่าเมืองแก้วเมืองแก้ว
ว้าวผิดว่าไม่ผิดค่ะเมืองแก้วเหรอคะ
เมืองแก้วใช่ใช่เมืองแก้วเมืองแก้ว
เมืองแก้วนะคะพี่ๆค่ะไปดูนะ
ไม่ผิดพูดผิดยังน่ารักเลยเห็นไหมพวกแกแกดูสิ
อุ้ยติดคุณนะ โอ้ยต้องขอบคุณค่ะขอบคุณเนาะ
พูดผิดยังน่ารักเลยแก
ขอบคุณเนาะ เมืองแก้วเมืองแก้ว
ผมมาตรฐานเดียวอยู่แล้วโว้ย
โอ้ยขอบคุณนะขอบคุณนะคะวิทาระขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่ นายเซลสาวเป็นแล้วใช่ใช่ใช่มันต้องค่อยค่อยค่อยฝึกเฮ้ยเฮ้ยไปส่งของขวัญให้เขาหน่อยเราอยากได้ยินเสียงนั้นอีกสักครั้งอยากรู้
เสียงอะไรเนี่ยพี่เข้มทำให้หนูดูรอบหนึ่งแล้วหนูจะได้ทำให้อีกไหม ใช่ไหม
มันทำไม่เหมือนหนูนะส
อ้าวิ ขออยากรู้ขอแบบแนวทางตะกี้หนูไม่รู้ว่าหนูทำอะไรไปอ่ะ ขอบคุณค่ะพี่โต้งขอบคุณนะคะ
นี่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 คล้ายๆอย่างนี้เลยคล้ายๆอย่างนี้เลย
อ๋อ เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยเป็นดาราจริงปะเนี่ย
เฮ้ย เขินโว้ย พวกแกทำฉันเขินนะรู้ไหม แกทำฉันเขินนะเว้ย แกทำเราเขินเลยนะเว้ยพวก แกให้เราเชิญผู้หญิงมาแล้วแกก็มาแซวเราเองเหรอวะเพื่อน ทำไมแกเป็นคนแบบนี้วะ เหงื่อออกเลยเนี่ย เอาคนใหม่ดีกว่า
อ้าวเมื่อกี้จะจอดก็จอดอย่างนี้เลยเหรอ เลิศกูชนนะมึง
โอ้ย ประเทศนี้เขาทำกันอย่างนี้เหรอครับเนี่ย ประเทศเชียงใหม่เนี่ย
ซอยไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะ
เฮ้ย ผมลืม follow เขาไว้อะเมื่อกี้ โอ้ย แพ้เสียงในหัวสุดๆครับทุกคนผมน่ารักจริงน่ารักเกินเลยอะ น่ารักเกินไปอะผมไม่ไหวหรอกอย่างนั้นอะ ถ้าผมเจออย่างนั้นบ่อยๆผมแย่แน่เลยอะทุกคน
ผมอะไรนะ
แย่
ไม่ได้ยินหรอกคำนั้น
เฮ้ย เจ๊หงมาเจ๊หงเอาเจ๊หงมาติดตามผม เจองั้นบ่อยๆผมแย่แน่เลยจริงๆนะ น่ารักว่ะน่ารักน่ารักน่ารัก <coughs> สนุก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  โอ้ปฏิเสธอีกแล้ว กว่าจะได้คุยกับคนสักคนหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้เวลาแบบหลายปี